สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจค่ะ
เอาอะไรซ่อนไว้ ออกมา นี่ ของถูกใจ มันคืออะไรลูก
A B C
A B C ใช่ที่ไหนเรา มันเป็นบล็อก เนี่ยมันเป็นบล็อกสำหรับเอาไว้ต่อนะคะ เอาไว้ฝึกจินตนาการเด็กด้วยนะคะ
A L M O N
เอ อ มันเป็นบล็อกลูกบล็อกนะ อ่ะ เดี๋ยวมันมาแกะกัน อ่า
โอ้ย
อ๋อ ทีแรกแม่ก็เข้าใจคิดว่ามันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเป็นก้อนๆซะอีกพอออกมาแล้วมันก็เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ทีแรกคิดว่าเขาเขามาเป็นแบบสี่เหลี่ยมไอ้นี่เลย คือเราต้องมาต่อกันอีกทีหนึ่งอ่า ได้ไม่เป็นไร ก็ดีเหมือนกัน อย่างนี้ก็ต่ออย่างเงี้ย อ่า
โอ้โห
อ่า แล้วก็เอามาต่อเนี่ย
มีเยอะมาก
จ้า นี่นะคะ
เอ้ยแม่แบ่งหนูนะ
เอาไว้ให้เด็กๆต่อง่ายค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วย ฝึกจินตนาการด้วยนะคะ นี่ปอกนั่นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้
เยอะเต็มไปหมดเลย
ใช่ มา
อุ้ยแกะยากจริงๆเลยอุ้ย
โอ้ย อ่า เอาออกมาหมดยัง อ๋อ นี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ยแม่
นั่นแหละ เก่งมาก นั่นแหละลูก อ่ะใส่อีกอันนึง เอามาใส่อีก ต้องขยับหน่อยนะ ผิดล็อกมัน อ่ะ อ่า อ่า มา ใส่อีกฝั่งนึง โอเค นั่นแหละลูก
อืม
อืม
แล้วก็ต่อแบบนี้
ได้ ได้ไหม ได้ไหมลูก ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ นี
อื่ ม
ทำได้ไหมนั่นแหละลูก
เออเก่ง
ดีมาก นั่นแหละ เก่งมาก เก่งมาก
เก่งมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวยอกกบ
เก่งมากเลย
นี่ไงใส่เนี่ย ใส่ลงไปอย่างเงี้ย ระวังหนีบมืออย่างเดียวอะ
ดีนะ
ระวังจะหนีบมืออย่างเดียว ต้อง ต้องระวังมันจะหนีบมือ นั่นแหละ
โอ้เก่งนี่
ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วย
เก่งที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
อ่ะ
โอ้แจ๋วเลยปิดอีกโอ้โห
อ่ะ
โอ้โอ้แจ๋วเลยลูกโอ้เสร็จแล้วลูกนี้เยี่ยมเลย
นิดนิดหน่อยหน่อย อ่ะ อ่ะ หนู หนูปิดอันนี้ต่อลูก อ่ะ
เหมือนกัน
อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ แล้วแต่ร้านมา อืม
อันนี้ของหนู อันนี้ของแม่ ของแม่ก็ต่อไป
มา อ่า ไหนหนูจะต่อเป็นรูปอะไรดี มันมีพอมันต่อแล้วมันจะแบบมีน้อยชิ้นมากเลย มันมีแค่ไม่กี่อัน มันอาจจะต้องแบบ ซื้อสะสม เพื่อที่จะแบบว่าให้มันมีหลายๆอันนะคะ อ่ะต่อต่อเป็นสูงๆมาถูกใจไหม มา มา ต่อนี้มา อืม
หนูจะเจาะเป็นฉุงๆให้แม่ดู
โอเคได้ อืม
จะทำให้แม่
โอเคดีเก่งมาก คอนโดใช่ไหมคอนโดทาวใช่ไหม อืม นี่ กล่องหนึ่งมันได้กี่อันเนี่ยลูก อ่ะ อุ้ย นับซิมีกี่อัน
หนึ่งสอง
อืม
สาม หก
นับใหม่เอาใหม่นับใหม่
เจ็ด
นับใหม่จะได้รู้ว่ากี่อัน
แปด
นับ
สอง
อ่าสองละอ่าต่อไป
สาม
ต่อไป
สี่
อ่า ต่อไป
ห้า ห้าไม่ต้อง
ห้าใส่ไปด้วยสิ
เอาแต่ของหนูอย่างเดียว
อ่ะ ห้าต่อไป
หก
หก ต่อไป
เจ็ด
ต่อไป
แปดเอ้ยไม่ใช่ตาหนูมั่ง
อ่ะแปด อ่ะต่อไป เก้าต่อไป
เก้า
นู่นข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไม่ได้
อ่าอ่ะใส่มาสิ
หนึ่ง
เร็วเก้าแล้วเร็วเร็วอีกอันหนึ่ง เท่าไหร่
ไม่มีเก้านะ
เนี่ยนับแล้วเนี่ยหนึ่งสองนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด สิบ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปด
เก้า
เก้า
และ มีอีกอันนึงที่ซ่อนไว้ อันไหนเอ่ย
สิบ
<laughs> มันไม่ใช่อันนี้นั้นต้องอันนี้ นี่สิบอันอ่ะวางสิ
อย่าเอาอันนี้ช่วยข้างบน
อ๋อโอเคขึ้นข้างบนเป็นสิบเนี่ยรวมอันนี้เป็นสิบนะคะแล้วก็มีอีกเศษอีกสามอัน
อาม่าต้องใส่ต้องใส่หมวกอันนี้
ได้ได้นี่ ใส่ตรงนี้ นี่ อ่ะถูกใจมา วางเอาเอาเอาบล็อกมาใส่นี้ข้างบนนี่ช่วยแม่ ไม่ตรงนั้นไม่ต่อ
อ้าวตรงนี้เป็นที่นั่งไง ตรงนี้เป็นที่นั่ง
อ้าวมันจะได้เป็นหมาไง
ก็มีที่นั่งด้วย
เนี่ย นี่
มีที่นั่ง
อ่ะ
ที่นั่ง ที่นั่งหมดเลยนะ
อ่า
เอออันนี้เป็นหมวกนี่เอง
อ่าขึ้นมาเป็นคอเป็นหน้า
โอ้ย
อ่ะเป็นหมาแล้ว
ต้องมีที่ขี่ด้วยชี
ขี่ตรงไหนอะลูก
ขี่ตรงนี้
ขี่ตรงไหน
เออหมาใส่หมวกก็ได้
เอามาใส่หมวกโอเค
แล้วก็ขี่เลย
เอ้า
อ้าย
มันต่อไม่ค่อยอยู่อ่ะเนี่ย อ่ะ อันไหนนะอืม อ่ะ
เออเหมือนเลย
อ่า มาบอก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 เอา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  ขยับไม่ได้เลยขยับแล้วหลุดเลย จะทำอะไรอ่ะ
ขี่
จะคีมขี้ไม่ได้นะลูก
เออ เออขี่ได้อยู่ดีนะ
ขี่ได้เหรอ
เออ
ขี่ไม่ได้หรอกลูก
ขี่ได้นะ
บอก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 
ไอ้ไหมให้
โอเค อ่ะพังหมดแล้ว
อ่ะโอเค
โอเค
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามน้องถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ มันนั่งไม่ได้หรอกลูก
เด้